ตอนนั้นไปเที่ยวเขาใหญ่ เราไปชอบโรงแรมหนึ่ง เขาเป็นแบบสไตล์ยุโรปพวกอังกฤษ อยากสร้างบ้านพอดี แล้วก็มาให้แอ็ดไมรให้เขาช่วยออกแบบให้ เห็นผลงานเขาอะมันแบบเป็นภาพวาด แบบมันสวยแบบงานเขาเนี้ยบ
ชอบตรงที่เขาให้ในคำแนะนำไงก็เลยตัดสินใจไปเลย
ช่วยช่วยดีค่ะ ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ
ก็ให้คำปรึกษา
ส่วนมากบางอย่างไม่ไม่เข้าใจเขารายงานปัญหาให้เราตลอดเราไม่ต้องมาตรวจทุกวันอ่ะเขาดูแลให้ตรงนี้อันนี้นะควรแก้ไข
เขาแนะนำดี
เขาแนะนำดีดีมาก พอเราทำเสร็จเขาเห็นเขาก็ถามว่าเออทำที่ไหนอะไรที่ไหนเลือกได้เลย
เลือกได้เลย
แอดไมล์
แอดไมล์สร้างบ้านมาตรฐาน
แอดไมล์สร้างบ้านมาตรฐาน